สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญของ Google Cloud ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นการลงทุนที่น่าจับตามองมาก ๆ ทั้งในแง่ของเศรษฐกิจและก็เทคโนโลยีของประเทศเราเลยครับ เอาละครับ นี่คือ ห้า ประเด็นหลักที่เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละข้อนะครับ ตั้งแต่เรื่องการลงทุนหลักๆ เลย ไปจนถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจ กลยุทธ์ที่วางไว้ และก็ประโยชน์ที่องค์กรไทยจะได้ และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องการพัฒนาคนให้พร้อมครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะครับ เรื่องของการลงทุนที่เป็นหัวใจของแผนงานทั้งหมด นั่นก็คือการประกาศจัดตั้ง Google Cloud Region แห่งใหม่ขึ้นในกรุงเทพครับ คือการตั้ง Cloud Region ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แค่โครงการเล็กๆนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการลงทุนที่ใหญ่มาก มูลค่ารวมๆแล้วสูงถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ สามหมื่น กว่าล้านบาทเลยทีเดียว ทีนี้เป้าหมายหลักของการลงทุนก้อนใหญ่นี้มีอะไรบ้าง หลักๆ เลยมีอยู่ สาม ข้อด้วยกันครับ ข้อแรกเลยก็คือเขาต้องการขยายโครงสร้างพื้นฐานทางเทคนิคระดับโลกเข้ามาในบ้านเรา สอง ก็เพื่อที่จะให้บริการ Google Cloud ที่มีประสิทธิภาพสูงได้โดยตรงจากในประเทศเลย และข้อสุดท้ายก็คือการช่วยผลักดันเศรษฐกิจดิจิทัลของไทย ให้พร้อมสำหรับยุคของ เอ ไอ ที่กำลังจะมาถึงครับ โอเคครับ หลังจากเห็นภาพรวมการลงทุนแล้ว เรามาดูกันต่อในส่วนของผลกระทบทางเศรษฐกิจกันบ้างดีกว่า ว่าการลงทุนครั้งนี้จะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรกับให้กับประเทศไทยบ้าง ซึ่งเขาก็มีการคาดการณ์ตัวเลขสำหรับ ห้า ปีข้างหน้าเอาไว้น่าสนใจทีเดียวครับ โอ้โห ตัวเลขที่ประเมินไว้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ คาดกันว่าจะสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศได้ถึง หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านล้านบาทครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเงินอย่างเดียวนะครับ ในแง่ของการจ้างงานเนี่ย ก็คาดว่าโครงการนี้จะสามารถสนับสนุนตำแหน่งงานได้โดยเฉลี่ยปีละประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ตำแหน่งเลยทีเดียว จากที่เล่ามาทั้งหมดก็พอจะเห็นภาพแล้วนะครับว่า นี่ไม่ใช่แค่การมาตั้ง Data Center เฉยๆ แต่มันเป็นยุทธศาสตร์ที่วางแผนมาอย่างดี มีหลายองค์ประกอบเข้ามาเกี่ยวข้อง ยุทธศาสตร์ที่ว่านี้หลักๆ แล้วมีอยู่ สาม ส่วนประกอบสำคัญครับ ส่วนแรกเลยก็คือตัว Bangkok Cloud Region ที่เราพูดถึงกันไปแล้ว ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักในประเทศ ส่วนที่ สอง คือโครงการที่ชื่อว่า เอ ไอ ไทยชัยโย อันนี้จะเน้นเรื่องการพัฒนา เอ ไอ โดยเฉพาะเลย และส่วนที่ สาม คือแผนที่จะตั้งศูนย์กลางการเชื่อมต่อข้อมูล หรือ Connectivity Hub แห่งใหม่ขึ้นที่ภาคใต้ของไทยครับ เพื่อให้การเชื่อมต่อกับต่างประเทศมันรวดเร็วยิ่งขึ้น เอาละพอมีโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมแล้ว ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วองค์กรต่างๆ ในบ้านเราล่ะ จะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง ในประเด็นนี้ผู้บริหารของ Google Cloud เขาก็ได้ให้มุมมองไว้นะครับว่า เป้าหมายของเขาคือการนำโครงสร้างพื้นฐานระดับโลกเข้ามาเพื่อช่วยเสริมศักยภาพให้กับทุกๆ ภาคส่วนในไทยเลย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ สตาร์ทอัพหน้าใหม่ หรือแม้กระทั่งหน่วยงานภาครัฐเองก็ตาม แล้วประโยชน์ที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็มีหลายด้านเลยครับ อย่างแรกเลยคือองค์กรต่างๆ จะเข้าถึงเทคโนโลยี เอ ไอ และ Cloud ได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น ซึ่งก็จะช่วยเรื่องการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ต่อมาก็คือเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของคน ส่วนฝั่งของภาครัฐก็จะสามารถนำไปปรับปรุงการให้บริการประชาชนได้ดีขึ้น และสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือเรื่องการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็การจัดการข้อมูลที่รัดกุมขึ้นด้วยครับ ครับแน่นอนว่าพอเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยและต้องทำควบคู่กันไป ก็คือการพัฒนาทักษะของคนเพื่อให้พร้อมที่จะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเหล่านั้นได้จริง ซึ่งทาง Google เองก็เล็งเห็นความสำคัญในจุดนี้ครับ เลยได้เตรียมแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Google Skills ขึ้นมา พูดง่ายๆ ก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้ฟรีเลยครับสำหรับคนไทยที่อยากจะอัปเดตความรู้ด้าน เอ ไอ และ Cloud Computing แล้วในแพลตฟอร์มนี้ก็ไม่ได้มีแค่คอร์ส สอง คอร์สนะครับ แต่รวบรวมหลักสูตรไว้ให้เลือกเรียนมากกว่า สามพัน หลักสูตรเลย ก็เพื่อให้คนไทยสามารถเข้าถึง และพัฒนาทักษะที่จำเป็นได้อย่างกว้างขวาง การริเริ่มโครงการพัฒนาทักษะแบบนี้ก็ต้องบอกว่ามาได้ถูกที่ถูกเวลามากๆครับ เพราะว่ามันมีผลสำรวจที่ชี้ให้เห็นว่าคนไทยจำนวนมากถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ที่สนใจอยากจะเรียนรู้เรื่อง เอ ไอ เพิ่มเติม เพื่อที่จะเอาไปปรับใช้กับการทำงานของตัวเอง ถ้าจะให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนะครับ การลงทุนของ Google Cloud ในครั้งนี้เนี่ย ก็เป็นแผนงานที่ค่อนข้างครบวงจรเลยทีเดียว คือมองทั้งในมิติของโครงสร้างพื้นฐาน การเติบโตทางเศรษฐกิจ ไปจนถึงการเตรียมความพร้อมของบุคลากร ซึ่งองค์ประกอบทั้งหมดนี้ก็จะเข้ามาเป็นส่วนสำคัญในการยกระดับเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศไทยให้ก้าวไปอีกขั้น